วันนี้ไข่มุกจะพาไปเปิดมุมใหม่ที่บ้านของคู่รักอาร์ตไดเรคเตอร์โฆษณาค่ะ เป็นบ้านที่เจ้าของอยู่ร่วมกับแมว หก ตัว ภายในตกแต่งด้วยสไตล์ที่หลากหลาย ไม่มีคำจำกัดความแบบตายตัว แต่รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้ไอเดียการแต่งบ้านจากที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ
มาเข้ามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
บ
ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ไข่อยู่กับพี่เอ็มแล้วก็พี่อันนะคะ เจ้าของบ้านน่ารักแห่งนี้นั่นเอง
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการแต่งบ้านเนี่ยมันเริ่มมาจากอะไรเหรอคะ
มันเริ่มจากสไตล์ mix and match ครับ ในสิ่งที่พวกเราสองคนชอบ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ เป็นดนตรีอะไรต่างๆ ที่เราชอบมารวมกันภายในบ้านหลังนี้
อืม แปลว่าคุณผู้ชมคะในบ้านเนี่ยจะต้องมีการรวมแบบหลายสไตล์แน่เลย เพราะฉะนั้นไข่ขอเข้าไปดูในบ้านหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ยินดีเลยครับผม
ขอบคุณ
ได้ค่
ครับผม
ค่ะ
ะ
โอ้โห บ้านสวยมากเลยค่ะ คือเข้ามาแล้วเหมือนคนละมูดกับข้างนอกเลย เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบสไตล์ที่ไข่รู้สึกว่ามันหลากหลาย แล้วก็ดูเหมือนมีหลายอย่างมารวมกันมากเลย เขาเรียกว่าสไตล์อะไรเหรอคะ
จริงๆไม่มีสไตล์เลยค่ะ จริงๆแล้วเราแบบว่าทำเพื่อเรา
อืม
แล้วก็ทำเพื่อแมว เหมือนตกแต่งมาเพื่ออยู่กับน้องแมว แล้วก็ตามฟังก์ชันตามที่เราอยากจะเป็น
แปลว่ามันคือแบบความชอบของเราแหละอย่างเงี้ยถูกไหมคะ
ใช่
แล้วจุดเริ่มต้นของความชอบนี่คือชอบสีสันหรือว่าชอบวินเทจอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ
เพราะว่าไข่เห็นแบบใช้สีค่อนข้างจะตัดกันเลย
character บ้านตั้งแต่แรกอะครับ
ค่ะ
มันเป็นทึมๆ เป็นไม้เป็นเราก็เลยเออมามองว่าทำไงให้มันแบบมีความสนุกเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย เราเลยใช้เฟอร์นิเจอร์เป็นสีเข้ามาตัดมาเบรกความทึมของบ้าน
อืม
ของเก่าเราจากคอนโดค่ะ ค่อนข้างเป็นไม้
ค่ะ
พอเราเอาเข้ามาอยู่กับบ้านที่มันมี mood สีเข้มเนี่ย มันทำให้บ้านดูจริงจังดูแข็งมากแล้วอาจจะดูเก่าอึมครึมเกินไปค่ะ เราก็เลยเลือกโซฟาที่มันดูมีขาโปร่งๆ เพื่อให้มันเกิดความมินิมอลห้องไม่ตันจนเกินไป มีแบบพวกกรอบรูปให้เรารู้สึกว่าได้ผ่อนคลายได้ได้สนุกตาม mood ในแต่ละมุมของมันนะการแต่งบ้านมันเหมือนพวกเราค่ะ เราสองคนเป็นคนสนุก บ้านมันก็เลยต้องสนุกตามเราอะ
อืม อ
ใชื
ม อ่ย่างนี้พี่ๆมีไอเดียในการแบบจัดวางเฟอร์นิเจอร์ไหมคะ เพราะว่าสังเกตไปตรงนี้คือประตูเก่าเหรอคะ ด้านหลังพี่ๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเอาเก้าอี้โซฟามาตั้งไว้ทับประตูแบบนี้ล่ะคะ
คือจริงๆมัน base ตามการใช้ชีวิตประจำวันของเราครับ
อืมส่วนใหญ่เราจะออกทางนู้น
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยเหมือนกับว่าเรามีแมวอะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะชอบอยากออกไปผจญภัย
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมีทางเดียวดีกว่าให้ออก เพราะว่าเดี๋ยวจะรอดออกทางเนี้ยลำบาก
และเขาก็คือเหมือนได้นั่งดูตรงกระจกด้วยว่าข้างนอกมีอะไร
ใช่จะได้ดูวิวใช่ แต่จริงๆแล้วอะค่ะปกติอะถ้าหน้าฝนน่ะตรงเนี้ยต้นไม้จะขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
แล้วมันเหมือนว่าบางทีเราดูทีวีใช่ไหมคะแล้วเราก็ได้มองออกไปแล้วเราได้พักสายตา
อ
มันเหมือนว่าแบบเออแล้วมันได้เหมือนบรรยากาศเราอยู่เมืองนอก
ืม เหมือนเป็นหน้าต่างบานใหญ่อีกอันหนึ่งของเราเหมือนกัน
ใช่
อืม อันนี้คือห้องครัวแน่นอน
ครับผม
ใช่ค่ะ
ถ้าบอกเป็นห้องอื่นนี่ก็คือไข่หน้าแตกเลย <laughs> ก่อนหน้าจะมาเป็นห้อง
<laughs> ครับผม
ใช่อะ
ครัวก็คือเป็นห้องครัวของบ้านหลังเดิมมาก่อนถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
คือ built-in เดิมหมดเลยไหมคะ
ใช่ครับ built-in เดิมครับ
อ๋อ
ต้องแอบบอกว่าตอนมาดูบ้านนะคะชอบห้องครัวก่อนเลยมันดูแบบน่ารักมากเป็นคนแบบว่าชอบโทนแบบอบอุ่นอบอุ่นเก่าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนดูในหนังด้วยแล้วแบบชอบสไตล์อะไรแบบนี้
อืม ค่ะ อืมเท่าที่แบบไข่สังเกตมาในบ้านคือกรอบรูปเยอะมากเลย
อืม
อันนี้เป็นความชอบของเราด้วยถูกไหมคะ
อืม ใช่แล้วเราเก็บกดจากคอนโดด้วยค่ะเพราะว่าคอนโดเนี่ยบางทีเราจะเจาะตรงไหนอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีระบบเป็นโครงสร้างของเขาอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
พอเรามีบ้านเนี่ยเราก็เลยแบบเต็มที่เลย
แล้วอย่างนี้ในบ้านคือมีห้องอะไรให้ไข่เข้าไปดูได้อีกไหมคะ
ก็จะมีห้องทำงานครับที่แบบเราใช้ทำงานประจำแล้วก็เป็นที่ซ้อมดี
อ๋อค่ะ
ดีเจ
เจ
อืม เป็นดีเจด้วยปกติคือดีเจแบบดีเจ scratch แผ่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ย นี่คือห้องทำงานของพี่เอ็ม แล้วตรงนี้ก็คือเป็นที่ซ้อมดีเจ
ใช่ครับตรงนั้นก็เป็นคอมที่ใช้ทำงานประจำ
งั้นอย่างนี้ห้องทำงานของพี่เอ็มเราเอามาตกแต่งยังไงบ้างเหรอคะ
ครับ
ทีแรกพื้นที่เป็นอยู่อะค่ะค่อนข้างเป็นแบบที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะแก้แบบโดยการแบบเอาพรมมาวางเออืก็แค่นี้มันก็เหมือนกับเปลี่ยนอารมณ์เราแล้วหรือเราเอาต้นไม้เนี่ยมาหยอดหยอดวางอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม แต่เท่าที่ไข่สังเกตคือห้องของพี่เอ็มก็คือจะเป็นไม้ซะส่วนใหญ่อย่างตัวเนี้ยค่ะมันเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เหมือนตั้งไว้เพื่อกั้น area อย่างเงี้ยเหรอคะ
มันจะมีเครื่องซักผ้าอยู่ด้านหลังอะค่ะแล้วอันรู้สึกว่าตอนทำงานคืออันเป็นคนใช้ห้องนี้มาก่อนเราจะรู้ฟังก์ชันมันว่าแบบเฮ้ยเราไม่ชอบอะไรตรงไหนเงี้ยที่อันก็รู้สึกว่าทำไมเราทำงานเราต้องเห็นเครื่องซักผ้าด้วยอะ
อืมด้านหลัง ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยอันก็เลยแบบเปลี่ยนเอามันมาปิดไว้มันได้ประโยชน์อีกอย่างคือแมวได้นอนเพราะว่าจริงๆแล้วในบ้านอันอะจะไม่มีพวกบ้านแมวหรืออะไรเลยเพราะรู้สึกว่าดีไซน์มันไม่ค่อยถูกใจเราอะพอเอามาวางแล้วมันแบบไม่ค่อยใช่อะก็เลยรู้สึกใช่ก็เลยรู้สึกว่าเอาเก้าอี้จริงๆเนี่ยแหละวางแล้วให้เป็นที่อาศัยแมวแล้วก็ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยน้องแมวก็จะอยู่กับเราทุกจุดได้เลยใช่
ค่ะ อืม ขัดใจ อืม ตอนนี้เราเดินขึ้นมาชั้นสองแล้วก็เป็นพื้นที่ห้องนอนของพี่ๆ การดีไซน์ห้องนอนเป็นยังไงเหรอคะ
ครับ
ตอนที่มาดูอะค่ะชั้นเนี้ยเป็นชั้นที่หนักใจที่สุดเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ อืม
สีมันค่อนข้างแบบเข้มเฟอร์นิเจอร์ที่มันถูก built-in มาแล้วซึ่งเราแก้ไขไม่ได้เลยเราก็เลยบอกว่างั้นเราขอเอาเตียงออกให้เราละกันเพราะว่าเราชอบนอนแบบไม่มีเตียงดีกว่า
อืม ค่ะ
ใช่แล้วก็มันรู้สึกว่าแบบมันสามารถเคลื่อนย้ายไปได้
อ๋อหมายถึงว่าเคลื่อนย้ายเตียงไปตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ในที่ต่างๆ layout ทั้งหมดอะไรอย่างนี้ใช่ใช่
ใช
คะ
อ่ย่างแบบไปอยู่มุมนั้น
ค่ะ
อ๋อ
เออก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตั้งแต่ทำห้องนี้มานี่มีการโยกย้ายไปแล้วกี่รอบคะ
โอ้โห
โอ้
ใช้คำว่าโอ้โห
เยอะมาก
จริงเพราะว่าจริงๆแล้วอะเรารู้สึกว่าบ้านนะคะพอเราเข้ามาอยู่อะเรายังไม่รู้หรอกค่ะว่าทำยังไงถึงมันตอบโจทย์เรา
โอ้เยอะมาก
ก็คือต้องลองทดลองก่อนแล้วก็ค่อยปรับเปลี่ยนไปสังเกตดูอะค่ะ
ใช่ทดลองใช้งานมันก่อน
ปกติด้านล่างจะเห็นว่าสีมันจะแบบเป็น feel อุ่นๆไปเลย แต่พอขึ้นมาชั้นนี้ที่พี่อันบอกว่าเขาเป็นเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
built-in เดิมก็คือเป็นสี่แบบทึบเข้มไปเลย
ใช
มีเทคนิคไหมคะว่าเราจะแบบควรเลือกเฟอร์นิเจอร์ยังไงให้มันแบบกลมกลืนไปกับความแบบเข้มดุดันของเขาอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยดูมันมีความจะเท่ได้แล้วด้วยพื้นที่เป็นแบบไม้พอมันเข้าคู่กับสีดำเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ห้องนี้มันก็ดูเท่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ เท่ นอกจากห้องนอนแล้วใครเห็นว่าตรงนั้นมีประตูด้วยมันเป็นห้องอะไรเหรอคะด้านใน
ใช่ครับ อ่ามันจะเป็นเหมือน walk in closet อะครับแล้วเข้าไปลึกอะครับห้องสุดท้ายมันจะเหมือนห้องใต้หลังคา อันนั้นอะเราใช้เก็บพวกรองเท้าเก็บเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเนี่ยเดินสำรวจรอบบ้านแล้วใครบอกเลยว่าเป็นบ้านที่ฟังก์ชันครบมาก แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือเหมือนเป็นบ้านที่สามารถยืดหยุ่นให้กับพี่ๆที่รู้สึกว่าอยากย้ายอันนั้นอยากโยกอันนี้ก็คือปรับได้ตามใจชอบเลย แล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันดีมากเลยค่ะ ที่แบบว่าเราได้เลือกตลอดเวลาว่าเออเราเบื่อตรงนี้แล้วเราเปลี่ยนตรงนี้น้องแมวชอบไหมไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ก็ถือว่าเป็นไอเดียในการแต่งที่แบบยืดหยุ่นมากจริงๆ แล้วสำหรับพี่ๆค่ะอยากรู้ว่ามุมใหม่ในการที่มาแต่งบ้านหลังนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะ
ความหมายของผมเนี่ยในการที่แต่งบ้านเนี่ยได้ ชัวร์ๆเลยนี่ก็คือ skill ช่างครับผม
skill ช่าง
ใช่เรียนรู้ที่จะแบบเดินไฟซ่อมนู่นซ่อมนี่ฝึกไปเรื่อยทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็เป็นจุดเริ่มให้เรามี skill ใหม่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อันว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าบ้านมันคือทุกๆอย่างของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนหรือการสร้างงานหรือการทำงาน
ค่ะ
เอออันก็เลยรู้สึกว่า อะไรที่มันเกิดขึ้นในประสบการณ์เราใหม่ๆอ่ะแล้วเราก็จะใช้พื้นที่ในบ้านนี้แหละค่ะต่อยอดในสิ่งที่เราแบบอยากทำอยากจะเป็นให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะไข่เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับไอเดียแล้วก็ใครที่มีความชอบตกแต่งบ้านตกแต่งห้องเนี่ยคิดว่าจะต้องได้ไอเดียไปปรับใช้ในบ้านของคุณเยอะแยะมากมายแน่นอนค่ะ วันนี้ไข่ขอขอบคุณพี่อันแล้วก็พี่เอ็มมากๆนะคะ ที่มาร่วมเปิดมุมใหม่ไปกับพวกเราบ้านและสวนทีวีนั่นเอง ขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ